อดีตนางเอกดังกุญแจซอลประกาศข่าวดีกลางดึกคลอดลูกคนที่ 4 แล้ว เรียกได้ว่าถูกจับตามาพักใหญ่ เมื่อวันแม่ที่ผ่านมา กุญแจซอลนั้นก็ได้โพสต์ภาพไหว้แม่สามี ในวันแม่สะดุดตาเหมือนท้องลูกคนที่ 4 ซึ่งเธอนั้นได้โพสต์คลิปวิดีโอ ขณะพาครอบครัวไหว้แม่สามี ขณะที่ชาวเน็ตนั้นก็ได้เข้ามาถามว่าท้องอีกคนหรอคะ ดูอวบอิ่มมีน้ำมีนวลขึ้น มีน้องคนที่ 4 หรือเปล่าจ๊ะ ท้องโตเร็ว ก่อนที่ในเวลาต่อมากุญแจซอลอดีตนางเอกดัง เผยให้เห็นชัดเจนแล้วมีสมาชิกใหม่ ลูกคนที่ 4 โดยเธอนั้นได้เผยภาพล่าสุดตนเองและลูกๆระบุข้อความว่ารักป๊าป๊ารักลูกสามลิง ซึ่งชัดเจนคือชุดคลุมท้องและท้องที่โตขึ้น และหากหลายคนจำได้ว่าหากย้อนไปเมื่อตอนท้องที่ 3 เธอนั้นก็ได้บอกข่าวดีทีเดียวหลังคลอดลูกเลย